คดีแตงโมบาน แซนเรียก1 ล้านของขวัญ พร้อมยุติคดีหมิ่น คดีแตงโมบาน แซนเรียก1 ล้านของขวัญ พร้อมยุติคดีหมิ่น ที่ศาลอาญาธนบุรีจากกรณีนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซนพร้อมนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความนำหลักฐานเป็นเอกสารถอดข้อความและคลิปการไลฟ์สดมายื่นฟ้องต่อศาลอาญาธนบุรีให้ดำเนินคดีหมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์หรือหมอเคสในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานี่หมอของขวัญไลฟ์สดบนเพจ Facebook กล่าวหาแซนและคนบนเรือสปีดโบ๊ทจากการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์อดีตดาราสาวผู้ล่วงลับเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาตามที่เสนอไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 7 พฤศจิกายนที่ศาลอาญาธนบุรีแซนพร้อมทนายพรศักดิ์เดินทางมาฟังคำพิพากษาคดีดังกล่าวโดยหมอของขวัญคู่กรณีไม่ได้เดินทางมายังศาลด้วยตนเองเดินทางมาเท่านั้น นายพรศักดิ์กล่าวว่าทางผู้พิพากษาขอให้คู่กรณีเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมกันเนื่องจากทั้งคู่รู้จักกันมาก่อนโดยทางคุณแซนได้ตั้งเงื่อนไขเป็นวงเงิน1 ล้านบาทเพื่อจบคดีซึ่งตนเองจะพูดคุยกับทนายของอีกฝั่งก่อนว่าจะยอมรับเงื่อนไขหรือไม่หรือจะต่อรองกันอย่างไร สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยว แรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป